กาลครั้งหนึ่งมีชายแปลกๆคนหนึ่งอาศัยอยู่ในบ้าน ต่างจากคนอื่นๆ ทุกครั้งที่เขาเข้านอน เขาจะเปิดไฟ แต่คืนหนึ่งมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้น ชายคนนั้นลืมเปิดไฟ วันรุ่งขึ้นชายคนนั้นตื่นขึ้น และขณะกินอาหารเช้า เขาก็เห็นข่าวว่าในคืนที่ผ่านมานั้น มีคนถูกพาไปส่งโรงพยาบาล หนึ่งพัน คนในคราวเดียว เขารู้สึกกลัว เขารีบไปหาตำรวจและมอบตัว ถ้าคุณรู้ว่าชายคนนี้คือใคร และทำไมถึงไปหาตำรวจ คอมเมนต์ด้านล่างด่วนเลย เรามาดูคำตอบกัน ชายคนนี้เป็นผู้ดูแลประภาคารงานของเขาคือเปิดไฟในเวลากลางคืน เพื่อให้เรือเข้าสู่ท่าได้อย่างปลอดภัย เมื่อเขาลืมเปิดไฟ มีเรือสองสามลำทำผิดพลาดที่ท่าเรือ และชนกับชายฝั่ง ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บจำนวนมาก และได้รับความเสียหายมากมาย ตอนนี้คุณรู้เรื่องเกี่ยวกับผู้ดูแลประภาคารแล้ว ยังมีงานที่ยากกว่ามากสำหรับคุณ คุณไปเจอประภาคารที่ดูรกร้าง และตัดสินใจสำรวจมัน ทันใดนั้นมีร่างสามร่างปรากฏขึ้นตรงหน้าคุณ คุณรู้สึกมั่นใจว่ามีสองคนที่เป็นผี และมีเพียงคนเดียวที่เป็นผู้ดูแลประภาคารตัวจริง แต่คนไหนล่ะ ดูภาพนี้ให้ดีๆ จากนั้นพิมพ์คำตอบของคุณในช่องคอมเมนต์ ใช้เวลาให้เต็มที่ ชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับมันนะ ผู้ดูแลประภาคารตัวจริงอยู่ทางขวามือ สีหน้าเพี้ยนๆของเขานั้นค่อนข้างแปลกจริงๆ แต่ความโดดเดี่ยวคงส่งผลให้เขาเป็นแบบนี้ คนตรงกลางต้องเป็นผีแน่ๆ เพราะตัวเขาโปร่งใส ส่วนคนทางซ้ายที่ถือตะเกียงน้ำมันก็เป็นผีเหมือนกัน ไม่มีใครใช้โคมไฟแบบนี้แล้ว พวกเขาเปลี่ยนมาใช้ไฟฟ้ากันหมดแล้ว ดูผู้ชายทั้งสามคนนี้ว่ายอยู่ในมหาสมุทรที่ปั่นป่วน ผู้ดูแลประภาคารสังเกตเห็นพวกเขา และตะโกนบอกให้พวกเขาขึ้นจากน้ำ เพราะกระแสน้ำขึ้นสูงและเป็นอันตรายมาก ทันใดนั้นเขาก็เห็นสิ่งแปลกๆ มีผู้ชายแค่สองคนเท่านั้นที่ผมเปียก ช่วยผู้ดูแลประภาคารค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนที่สาม และบอกคำตอบของคุณในช่องคอมเมนต์ จริงๆ แล้วไม่มีอะไรลึกลับเกี่ยวกับชายคนที่สาม เขาแค่หัวล้านและไม่มีผมให้เปียก ผู้ดูแลประภาคารคนหนึ่งโดดเดี่ยวมานาน จนถึงจุดหนึ่งเขาก็สติหลุด วันหนึ่งมีนักท่องเที่ยวมาที่ประภาคารของเขาเพื่อชมวิวที่สวยงาม ผู้ดูแลประภาคารขังพวกเขาทั้งหมดไว้ข้างใน และบังคับให้พวกเขากลืนยาเม็ด ยาบางเม็ดไม่เป็นอันตราย และบางเม็ดก็เป็นพิษ นักท่องเที่ยวไม่มีทางเลือกจึงต้องกินยา น่าตกใจที่พวกเขาทั้งหมดต้องเข้าโรงพยาบาล แม้ว่าจะกินยาต่างกันก็ตาม ตอนนี้อย่าปล่อยให้ผู้ดูแลที่ชั่วร้ายคนนี้ลอยนวล คอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าเขาใช้กลอุบายอะไร ในการวางยาพิษนักท่องเที่ยวทุกคน ยาพิษอยู่ในน้ำที่ผู้ดูแลประภาคารให้นักท่องเที่ยวกินกับยา ลองมองเข้าไปในประภาคารแห่งนี้ แล้วคุณจะเห็นอะไรแปลกๆ ตอนกลางคืนมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนเตียงโดยไม่เปิดไฟ เธอไม่มีตะเกียงน้ำมันหรือเทียน แต่เธอก็กำลังอ่านหนังสืออยู่ ผู้หญิงคนนั้นเป็นแม่มดที่มองเห็นในความมืดหรือเปล่า หรือคุณมีคำตอบอื่น แชร์ในช่องคอมเมนต์ได้เลย เธอไม่มีเวทมนต์อะไรหรอก ผู้หญิงคนนี้ตาบอดและอ่านอักษรเบลอยู่ บนเกาะห่างไกลแห่งหนึ่ง มีประภาคารร้างตั้งอยู่ และเชื่อกันว่ามีผีสิง ในคืนที่มีพายุ นักเดินเรือชื่อแจ็คเรืออับปางบนเกาะ เขาตัดสินใจหาที่หลบภัยในประภาคาร ข้างในนั้นแจ็คพบตะเกียงสามอัน สีแดง เขียว และน้ำเงิน ข้างๆตะเกียง เขาเห็นข้อความที่เขียนว่า จงเลือกแสงสว่างของคุณให้ดี เพราะอันหนึ่งจะพาคุณหนีไปได้ อีกอันจะพาคุณสู่ความมืดมิด และอีกอันนำไปสู่วิญญาณที่อยู่บนเกาะ เขาควรเลือกตะเกียงไหน ถ้าคำใบ้เดียวที่เขามีคือให้คิดถึงสัญญาณไฟจราจร มาช่วยผู้ชายคนนี้กัน และพิมพ์คำตอบของคุณลงในช่องคอมเมนต์ แจ็คควรเลือกตะเกียงสีเขียว สีแดงบ่งบอกถึงอันตราย เป็นสัญลักษณ์ของความมืดมิด สีน้ำเงินบ่งบอกถึงความระมัดระวังและการเตือน ซึ่งอาจนำไปสู่วิญญาณบนเกาะ และสีเขียวบ่งบอกถึงความปลอดภัย และการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า มันคือตะเกียงที่ช่วยแจ็คหนีไปจากเกาะผีสิงได้ พ่อมดผู้ทรงพลังที่อาศัยอยู่ในประภาคารเวทมนต์ มีผู้ช่วยชื่อมาติน ครั้งหนึ่งพ่อมดขอให้มาตินไปหาคนทำยา และเอายาที่เขาสั่งมาสามชนิด มาตินได้รับยาแล้ว แต่ระหว่างทางกลับเขาเดินไปติดกับดัก ตรงหน้าเขามีประตูสามบาน และเขาไม่สามารถผ่านมันไปได้ แต่หลังประตูบานแรกมีเหวลึกอยู่ หลังประตูบานที่สองมีแมงมุมพิษ แม้แต่ใยของพวกมันก็มีพิษ หลังประตูบานที่สามมีไฟไหม้อยู่อย่างรุนแรง มาตินไม่สามารถเลือกประตูได้ เขาจึงตัดสินใจใช้ยาตัวหนึ่งที่ผู้ผลิตยามอบให้เขา แต่เขาควรจะเลือกอะไร ยาแห่งการล่องหน ยาแห่งความเร็ว หรือยาแห่งความหลงลืม ช่วยมาตินเลือกในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง ทางเลือกที่ดีที่สุดของมาตินคือการดื่มยาแห่งความเร็ว และพุ่งผ่านไฟให้เร็วที่สุด และเขาจะไม่ถูกไฟไหม้ พ่อมดผู้ชั่วร้ายจับคุณไปยังประภาคารร้าง แต่ยังเสนอโอกาสให้คุณหนีไปได้ มีประตูสามบาน A B และ C ประตูสองบานนำไปสู่อิสรภาพ และประตูบานที่สามนำไปสู่โทษจำคุกตลอดชีวิต คุณได้รับอนุญาตให้ชี้ไปที่ประตูไหนก็ได้ และถามคำถามใช่หรือไม่ใช่กับพ่อมด ถ้าคุณชี้ไปที่ประตูที่นำสู่อิสรภาพ พ่อมดจะตอบคำถามของคุณตามความจริง แต่ถ้าเป็นประตูที่นำไปสู่โทษจำคุก พ่อมดจะตอบแบบมั่วๆ ถ้าคุณรู้ว่าควรทำอย่างไร อย่าลืมพิมพ์มันไว้ในช่องคอมเมนต์ แต่ถ้าวันหนึ่งมันช่วยใครสักคนหนีออกมาได้ล่ะ ชี้ไปที่ประตู A แล้วถามว่าประตู B นำไปสู่อิสรภาพหรือไม่ ถ้าพ่อมดตอบว่าใช่ ให้เลือกประตู B ถ้าพ่อมดตอบว่าไม่ ให้เลือกประตู C วิธีนี้จะได้ผล ไม่ว่าประตู A จะนำไปทางไหน สมมุติว่าประตู A นำไปสู่อิสรภาพ พ่อมดก็จะตอบตามความเป็นจริง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมถ้าพ่อมดตอบว่าใช่ คุณควรเลือกประตู B และถ้าเขาตอบว่าไม่ คุณควรเลือกประตู C แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าประตู A นำไปสู่โทษจำคุก และพ่อมดตอบแบบมั่วๆ นั่นยิ่งง่ายเลย ถ้าประตู A นำไปสู่โทษจำคุก อีกสองประตู B และ C จะต้องนำไปสู่อิสรภาพ และคุณจะเลือกประตูไหนก็ได้ คุณไม่ต้องกังวลว่าประตู A จะนำไปสู่ที่ไหน แค่เลือกประตู B เมื่อพ่อมดตอบว่าใช่ และประตู C เมื่อเขาตอบว่าไม่ใช่ โอลิเวอร์กำลังแล่นเรือยอชต์เมื่อพายุก่อตัว เรือของเขาจมลงกลางมหาสมุทร แต่เขายังไปถึงเกาะเล็กๆได้ บนชายหาดมีประภาคารร้างอยู่ แต่ไม่นานก็มีชายสองคนปรากฏตัวที่ทางเข้า พวกเขาจับโอลิเวอร์และจะขังเขาไว้ในประภาคารตลอดไป โอลิเวอร์ต้องยอม แต่เขาอยากขออะไรเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อโอลิเวอร์บอกสิ่งที่เขาต้องการ พวกเขาก็ปล่อยโอลิเวอร์เป็นอิสระ คุณคิดว่าโอลิเวอร์ขออะไรเป็นครั้งสุดท้าย พิมพ์คำตอบของคุณลงในช่องคอมเมนต์ได้เลย โอลิเวอร์บอกว่าเขาอยากให้คนที่ฉลาดที่สุดขังเขาไว้ในประภาคาร และเนื่องจากไม่มีใครอยากยอมรับว่าเขาไม่ฉลาดเท่าอีกคน พวกเขาจึงปล่อยโอลิเวอร์ไป ลิซ่าและโอลิเวียพยายามหนีออกมาจากเรือที่กำลังจม ลิซ่าถูกกระแสน้ำพัดออกไป และฟื้นขึ้นมาบนเกาะใกล้กับประภาคารเก่าๆ ส่วนโอลิเวียเธอยังลอยอยู่ในเรือชูชีพ แต่เธอหิวน้ำมาก คุณต้องตอบให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ว่าผู้หญิงคนไหนจะมีชีวิตรอดได้นานกว่า รีบหน่อย คุณอาจช่วยชีวิตเธอได้ ลิซ่ามีแนวโน้มที่จะอยู่รอดได้นานกว่า เธออาจพบแหล่งน้ำจืดบนเกาะ นอกจากนี้ถึงประภาคารจะดูเก่ามาก แต่ก็ยังใช้เป็นที่พักพิงได้ ในขณะเดียวกัน โอลิเวียไม่สามารถดื่มน้ำทะเลได้ เพราะปริมาณเกลือที่อยู่ในน้ำทะเลเป็นอันตรายต่อมนุษย์